บนสันเขาตะนาวศรีที่สูงลิบลิ่วเวลานี้ ลมหนาวหอบเอากะไอหมอกซัดยอดไม้ไหวโอนเอ็น ทางด่านในดงดิบใต้ร่มไม้มีร่างของสามพรานชำนาญป่าชาวกะเหรี่ยง กำลังมุ่งหน้าเดินเข้าป่าลึกเพื่อไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ มีจุดหมายที่โป่งสางหลวง ป่าอาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยอันตรายจากภูตผีปีศาจและเสือสมิง แต่ด้วยเพราะความเชื่อมั่นในตัวเอง บวกกับทั้งสามกำลังอยู่ในวัยหนุ่มคะนอง พวกเขาจึงหาได้หวาดกลัวต่ออาถรรพ์ป่าเหล่านั้นไม่ เรื่องราวต่อไปจากนี้จะเป็นอย่างไร เชิญ เอฟ ซี ทุกท่านรับฟังการผจญภัยของพรานป่าทั้งสามได้ในนิยายเรื่อง พรานกะเหรี่ยงล่าสมิงโป่งทมิฬ บทประพันธ์โดย สองห้าแปด แอดมินขอขอบพระคุณมาในณโอกาสนี้ด้วยครับ หาก เอฟ ซี ชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เช้าที่อากาศสดใสบนยอดดอยสูงในเขตสันเขาตะนาวศรี ขณะนี้สามสหาย พะตี จอเล และเหล่าสู พรานหนุ่มชาวกะเหรี่ยง อายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ ได้เดินตามกันมาเป็นแถวบนทางด่านสายเล็กๆ ที่มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าดงดิบ ทั้งสามคนประกอบอาชีพนายพรานและหาของป่าไปขาย ตามวิถีชีวิตดั้งเดิมของบรรพบุรุษที่อาศัยอยู่กับป่ากันมาช้านาน และในครั้งนี้ก็เช่นกัน พวกเขาพากันเข้าป่ามาเพื่อล่าสัตว์ มีจุดมุ่งหมายที่จะไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ที่โป่งสางหลวง โป่งสางหลวงเป็นโป่งใหญ่ที่ทอดตัวยาวอยู่ระหว่างเทือกเขาในป่าดงดิบ มีตำนานเล่าขานถึงอาถรรพ์ของเสือสมิงตัวใหญ่ขนาดม้าแกบ ที่มักจะออกมาหลอกล่อพรานป่าผู้อ่อนด้อยประสบการณ์ ให้ตกตายกลายเป็นเหยื่อจนชาวบ้านต่างพากันขนานนามโป่งแห่งนี้ว่าโป่งสางหลวง ตะวันสายบ่ายคล้อย แสงแดดส่องลอดเงาของต้นไม้ใหญ่ พอที่จะสร้างร่มเงาให้กับสิ่งมีชีวิตเบื้องล่าง ได้อาศัยหลบความร้อนที่เหมือนกับจะแผดเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ พวกเขาพากันหยุดพักตรงริมห้วย เพื่อจัดการกับอาหารกลางวันที่ห่อมาจากบ้าน ในลำห้วยสายนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักนานาพันธุ์ น้ำใสไหลเย็น ฝูงปลาใหญ่น้อยแหวกว่ายมากมาย ทั้งสามช่วยกันจับปลาในลำห้วยมาเสียบไม้ย่าง กินกับน้ำพริกที่ห่อมาจากบ้าน จิ้มกับผักกูดลวกที่หาเด็ดได้ตามลำห้วย อีกไกลไหมพะตีกูจะถึงโป่งสางหลวง จอเลถามพะตีเพื่อนกะเหรี่ยงระหว่างรับประทานอาหาร ข้ามบึงเตาเขียวแล้วเดินอีกครึ่งวันก็น่าจะถึงแล้ว พะตีบอกกับจอเลพร้อมกับเคี้ยวข้าวงับๆเต็มปาก ว่าแต่เราจะต่อแพข้ามหรือเดินอ้อมกันดีล่ะ เหล่าสูที่เน่งฟังอยู่เอ่ยถามความคิดเห็นของเพื่อนทั้งสอง เดินอ้อมต้องใช้เวลานานกว่าครึ่งวัน ข้าเกรงว่ามันจะมืดซะก่อน จอเลออกความคิดเห็น ข้าเคยต่อแพไว้กับพ่อเมื่อหลายเดือนก่อน ผูกไว้ตรงโคนต้นประดู่ ถ้าหากยังโชคดีแพไม่จมน้ำไปเสียก่อน เราจะใช้แพนั่นข้ามไปฝั่งโน้น พะตีบอกกับเพื่อนทั้งสอง แพนั่นมันยังจะใช้ได้อยู่ไหม ถ้าเกิดแพไปแตกกลางบึง มีหวังพวกเราได้กลายเป็นอาหารไอ้เข้กันหมดนะ เหล่าสูพูดขึ้น แพแตกเราก็ถือโอกาสอาบน้ำกันบ้าง ไอ้พะตีมันไม่ได้อาบน้ำมานานเป็นเดือนแล้ว จอเลพูดขึ้นพร้อมกับหัวเราะลั่น มึงก็พูดเกินไป คนบ้าที่ไหนมันจะไม่อาบน้ำนานเป็นเดือนวะไอ้จอเล พะตีสัพยอกเพื่อนกลับไป ว่าจบทั้งสามก็พากันหัวเราะขึ้นมาพร้อมกัน หลังจากจัดการกับอาหารกลางวันกันไปที่เรียบร้อย สหายทั้งสามจึงออกเดินทางกันต่อ เพื่อมุ่งหน้าไปให้ถึงโป่งสางหลวงก่อนค่ำ แต่เมื่อพวกเขาได้มาถึงบึงเตาเขียว จึงพบว่าแพที่พะตีได้ต่อไว้ ตอนนี้ผุพังจมน้ำไปเกือบครึ่ง ไม่สามารถที่จะใช้ทอข้ามบึงไปได้ เอาไงดี แพที่ข้าต่อไว้มันพังไปแล้ว พะตีถามความคิดเห็นของเพื่อนทั้งสอง ถ้าเราเดินอ้อมบึงก็คงต้องมืดกลางทางซะก่อน เพราะตอนนี้ก็บ่ายมากแล้ว จอเลออกความคิดเห็น เราไปหาตัดไม้มาต่อแพอันใหม่ เสร็จแล้วนอนพักริมน้ำนี่สักคืน พรุ่งนี้ค่อยข้ามบึงกัน พวกเอ็งคิดว่ายังไง เหล่าสูบอกกับเพื่อน แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน เพราะไม่ว่าทางไหนเราก็ไปไม่ถึงห้วยสางหลวงก่อนค่ำอยู่ดี นอนพักกันริมบึงนี่สักคืน เผื่อจะได้ยิงสัตว์ติดไม้ติดมือไปบ้าง พะตีเห็นด้วยกับความคิดของเหล่าสู เมื่อทั้งสามเห็นพ้องต้องกัน จึงเร่งลงมือช่วยกันตัดไม้ไผ่มาต่อทำแพอันใหม่ กว่าจะเสร็จก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้ว ตะวันสีส้มลอยต่ำลับยอดไม้ ทำให้บรรยากาศโดยรอบหม่นหมองลงอย่างรวดเร็ว เสียงนกป่าไก่ป่าร้องรับขับขาน ขันส่งลาแสงสุดท้ายของวัน สลัดผลัดเปลี่ยนกับฝูงแมลงไพรลิงหลีดเลไลที่ออกมาส่งเสียงร้องรอรับความมืดของค่ำคืน น้ำในบึงเต่าเขียวหนึ่งสนิท มองออกไปไกลสุดหูสุดตา บึงใหญ่ทอดตัวทะมึนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันของผืนป่าที่เปล่าเปลี่ยว กะไอหมอกลอยต่ำเหนือผิวน้ำในยามค่ำ โอนเอ็นผิวไหวไปตามแรงลม มองดูแล้วคล้ายกับเรือนร่างของหญิงสาวที่กำลังร่ายรำระบำอยู่บนผิวน้ำ ทั้งสามหนุ่มเลือกตั้งที่พักอยู่ริมน้ำ ไฟกองใหญ่ถูกจุดขึ้นให้แสงสว่างไปทั่วทั้งบริเวณนั้น สองหนุ่มจอเลกับเหล่าสูตัดไม้ไผ่มาหลายกระบอกเพื่อทำข้าวหลามและต้มน้ำไว้สำหรับดื่มสักพักพระตีก็เดินมาพร้อมกับร่างของไก่ป่าตัวอ้วนสองตัว จัดการถอนขนชำแหละแล้วนำขึ้นย่างไฟไม่นานนักก็ส่งกลิ่นหอมฉุยไปทั่วทั้งบริเวณ ทั้งสามคนกินอาหารเย็นกันอย่างอร็ดอร่อยผสมกับรสของเหล้าป่าดีกรีแรงจึงทำให้พวกเขาเจริญอาหารขึ้นอีกโข วงข้าวผ่านไปเหลือแต่วงเหล้าสามสหายยังพากันล่ำสุราอยู่ข้างกองไฟพูดคุยหัวเราะกันตามภาษาคนหนุ่มในบรรยากาศที่เงียบสงบของป่าใหญ่ริมบึงที่บัดนี้ไกลออกไปในบึงกว้างได้มีสายตาแดงก่ำหลายคู่กำลังจ้องมองมายังพวกเขาอย่างมุ่งร้ายกระหายเลือดพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะแผ่วเบาปะปนมากับสายลม ดึกสงัดไฟในกองมอดลงไปบ้างแล้วแสงลิบหลีส่องให้เห็นว่าบัดนี้ทุกคนต่างหลับไหลเพราะความเมื่อยล้าจากการเดินทางและฤทธิ์ของสุราป่าดีกรีแรง สายลมเย็นยามดึกพัดมาอย่างแผ่วเบาพลันนั้นปรากฏร่างหญิงสาวสามคนผุดขึ้นมาจากบึงน้ำอันมืดทะมึน แล้วย่างเดินอย่างแผ่วเบามายังจุดที่ชายทั้งสามกำลังหลับไหลกันอยู่ เมื่อสาวเจ้าเดินเข้ามาใกล้ก็ส่งเสียงเรียกคนทั้งสามให้ตื่นขึ้น เสียงนั้นแผ่วเบาคล้ายเสียงกระซิบแต่มีมนต์สะกดที่รุนแรงทำให้ลุ่มหลง ในขณะที่พระตีจอเลและเหล่าสูได้ตื่นขึ้นมาในอาการสลึมสลือครึ่งหลับครึ่งตื่น ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าพวกเขาในตอนนี้คือร่างอันงามละหงของหญิงสาวสามคนเหล่านางกำลังส่งยิ้มขวยเขินเชิญชวนหัวล่อต่อกระซิกกวักมือเรียกให้ชายหนุ่มทั้งสามออกไปหาในความมืดนอกแสงของกองไฟ ดังคำโบราณท่านว่าชาติเสือต้องไว้ลายชาติควายต้องไว้เขามีหรือเหล่าชาติชายจะปฏิเสธในเมื่อสวรรค์น้อยๆลอยมาอยู่ตรงหน้าสามทโมนสาวเท้าออกไปหาอย่างว่าง่าย เสียงหัวล่อหวีดแหลมของเหล่าปีศาจสาวดังกึกก้องพร้อมกับสายลมหอบใหญ่พัดอื้ออึงคล้ายกับพอใจกับเหยื่อที่หลงกล แต่เหมือนผีเจ้าไม่ขายผีนายไม่ปล่อยจอเลที่กำลังเดินตามหลังเพื่อนอยู่เกิดไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งที่เดินมาขวางทางของเขาเอาไว้ทำให้เขาเสียหลักหกล้มหน้าคว่ำขมำลงไปกับพื้นน้ำเบื้องหน้าจึงทำให้ตื่นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง และพบว่าบัดนี้ตัวเองกับเพื่อนทั้งสองได้เดินลงมาข้างตลิ่งริมบึง กำลังโอบไหล่ประคองร่างของนางผีร้ายพลายน้ำที่ร่างกายส่งกลิ่นเหม็นคาวคะคุ้งกำลังหัวเราะล่อต่อกระซิกสยะยิ้มจนเห็นเขี้ยวขาวยาวงง ระบบสั่งการเร็วปานความคิดจอเลตัดสินใจกระโดดถีบสองเท้าเข้าที่หลังของเพื่อนทั้งสองส่งแรงกระแทกร่างจนหน้าขมำไปทั้งคู่ เมื่อทั้งคู่ได้สติถึงกับตกใจตาเหลือกลานกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ารีบวิ่งกลับเข้ามายังกองไฟที่มีแสงอยู่ลิบหลี่เร่งเติมเชื้อไฟเข้าไปทำให้กองไฟที่ใกล้มอดกลับมาสว่างโพลงขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งสามรีบคว้าปืนประจำกายเล็งไปทางล่างของเหล่าผีพายน้ำพวกมันต่างส่งเสียงร้องหวิดหวิวทันใดนั้นปืนในมือของเหล่าสูก็ลั่นปังออกไปเพื่อนทั้งสองเห็นดังนั้นจึงช่วยกันระเบิดหากระสุนตามไปอีกหลายนัด แรงกระสุนทำให้เหล่าผีพรายต่างกระเด็นไปคนละทิศละทางแต่พวกมันก็สามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้ง บัดนี้มีแต่เพียงแสงสว่างจากกองไฟเท่านั้นที่สามารถหยุดยั้งเหล่าผีร้ายเอาไว้ได้ เติมฟืนเข้าไปอีกจอเลเหล่าสูอย่าปล่อยให้ไฟดับไม่งั้นคืนนี้เราคงไม่รอดไปจากที่นี่ได้แน่พตีส่งเสียงร้องบอกเพื่อนทั้งสองให้เติมเชื้อไฟเพิ่มแสงสว่างให้มากขึ้นในระหว่างที่เขากำลังลั่นกระสุนใส่ร่างของเหล่าผี ฟ้าแลบแปบปาบเสียงฟ้าร้องคืนคลางดังมาจากหุบห้วยตามมาด้วยเสียงของลมพายุใหญ่เหมือนกับว่าฝนกำลังจะตก แย่แล้วถ้าเกิดฝนตกแล้วไฟดับพวกเขาทั้งสามมีหวังได้ตายกลายเป็นอาหารของเหล่าผีพรายเป็นแน่ จอเลล้วงมือเข้าไปในย่ามนำเอากระสุนอาคมที่ได้ปลุกเสกเอาไว้ให้ออกมาแล้วบริกรรมคาถานึกถึงคุณครูบาอาจารย์สลัดปลอกกระสุนเก่าทิ้งแล้วเปลี่ยนกระสุนใหม่ลงไปหันปลายกระบอกปืนเล็งไปยังร่างของนางผีพรายแล้วลั่นกระสุนใส่ทันทีคมกระสุนพุ่งหวือฝ่าอากาศเจาะร่างของนางผีร้ายพรายน้ำอย่างถนัดถนี นางผีร้ายตนนั้นเมื่อโดนกระสุนเจาะร่างเข้าไปอย่างจังถึงกับส่งเสียงร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวดมันรีบวิ่งกลับลงไปในบึงลึกเบื้องหน้าทันที เมื่อเห็นว่ากระสุนลงอาคมสามารถจัดการกับนางผีร้ายได้จอเลจึงรีบตะโกนบอกกับเพื่อนทั้งสองให้เปลี่ยนมาใช้กระสุนอาคมแทนเสียงปืนทั้งสามกระบอกต่างสลับกันระเบิดกระสุนใส่ร่างของเหล่าผีร้ายดังสนั่นหวั่นไหวเหล่าผีร้ายพรายน้ำที่พ่ายต่อกระสุนอาคมต่างพากันส่งเสียงร้องโหยหวนคลานหนีกลับไป ไม่นานนักเหตุการณ์สยองขวัญของค่ำคืนจึงยุติลง ลมสงบป่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเหล่าลิงหลีดเลไลกลับมาขับขานบทเพลงแห่งพงไพรเสียงกบใหญ่ออกมาร้องหาคู่ในลำห้วย ทั้งสามนายพรานนั่งอยู่ข้างกองไฟคืนนี้คงไม่มีใครที่จะข่มตานอนได้อีกทุกคนต่างหวาดระแวงว่าปีศาจร้ายในบึงใหญ่อาจจะขึ้นมาลอบทำร้ายพวกเขาได้อีกครั้ง จอเลมึงถีบกูแรงไปหรือเปล่าวะตอนนี้กูปวดหนึบตรงบั้นเอวเลยว่ะพตีเอ่ยขึ้นกับจอเล มึงก็เลือกเอาระหว่างเจ็บบั้นเอวกับถูกกัดคอสูบเลือดอย่างไหนจะเจ็บกว่ากันมึงคิดเหมือนกันไหมเหล่าสูจอเลตอบกลับพอดีพร้อมกับหันไปถามเหล่าสู เหล่าสูมีสีหน้าเหม่อลอยอมยิ้มอยู่เป็นในพร้อมกับเอ่ยขึ้นเสียงแผ่วเบาว่าเสียดายกูยังไม่ทันได้ถามชื่อน้องสาวคนนั้นเลยว่า พอเหล่าสูพูดจบทุกคนต่างหันมามองหน้ากันอย่างรู้ใจแล้วจึงหัวเราะลั่นเพราะต่างรู้ดีว่าเวลานี้มีเพียงเสียงหัวเราะเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยารักษาความตื่นกลัวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ เพราะบางครั้งการหัวเราะอย่างไร้เหตุผลให้กับบางเหตุการณ์ไม่ได้เป็นสิ่งที่โง่เขลา แต่กลับตรงกันข้ามมันคือการแสดงออกของความเข้มแข็งของจิตใจ แต่ยังไม่ทันที่เสียงหัวเราะจะเงียบหายจอเลถึงกับต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะจู่ๆกลับถูกบางอย่างชนเข้าด้านหลังดังตึกทุกคนต่างพากันกระโดดโหยงถลึงตัวขึ้นยืนพลางก้มมองไปยังเจ้าของเงาตะคุ่มข้างกองไฟแล้วต่างพากันถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเพราะเจ้าของเงาตะคุ่มนั้นก็คือเต่าบกตัวใหญ่ขนาดเท่ากะละมังคลานต้วมเตี้ยมมาหาพวกเขา บนกระดองหลังของมันยังปรากฏรอยเท้าเปื้อนโคลนของจอเลประทับอยู่อย่างเห็นได้ชัดใช่แล้วไอ้เจ้าสิ่งที่จอเลไปสะดุดใส่เมื่อตอนนั้นก็คือเจ้าเต่าบกตัวนี้นี่เอง คงจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาที่ส่งเต่าตัวนี้มาได้ถูกที่ถูกเวลาเลยทำให้ทั้งสามกะเหรี่ยงรอดชีวิตจากพวกผีพรายน้ำมาได้ เต่าใหญ่มองหน้าพวกเขาทั้งหมดอยู่สักพักแล้วก็เดินหายกลับเข้าไปในความมืดของรัตติกาลทั้งสามต่างพากันพนมมือไหว้เหนือหัว นึกขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาที่ช่วยคุ้มครอง อากาศค่อนรุ่งยามเช้ามืดเย็นเยือกกะไอหมอกลอยอ้อยอิ่งบนผิวน้ำบ้างก็ลอยมากับสายลมกระทบร่างของสามพรานจนชุ่มโชก ป่าในตอนนี้เงียบสงบก่อนที่นกกาจะปลุกให้ตื่นจากนิทราอันยาวนานเสียงน้ำค้างร่วงดังเปาะแปะอยู่ไม่ขาดระยะ อากาศยามเช้าเชิงเขาช่างบริสุทธิ์และเยือกเย็นเสียงนกกระปูดร้องก้องอยู่ในดงทึบพร้อมกับเสียงชะนีที่หวยหวนอยู่บนคาคบไม้ไกลๆไม่นานนักก็ได้ยินเสียงไก่ป่าขันรับกันมาเป็นทอดๆพร้อมกับแสงสีส้มที่เริ่มทาบทับจับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกปลุกผืนป่าที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ทั้งสามพากันจัดการกับอาหารเช้าอย่างเรียบง่ายเพราะต้องรีบถ่อแพข้ามบึงเตาเขียวเพื่อเดินทางไปให้ถึงโป่งสางหลวงให้ทันก่อนค่ำของวันนี้ หลังจากเก็บสัมภาระลงมาไว้บนแพเป็นที่เรียบร้อยทุกคนต่างช่วยกันถ่อแพข้ามบึงใหญ่ ภาพของวิญญาณผีพรายน้ำยังไม่จางหายไปจากความทรงจำทำให้พวกเขาต่างหวาดระแวงว่าวิญญาณร้ายเหล่านั้นจะกลับมาเล่นงานเขาเข้าอีกแต่กลับไม่มีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นพวกเขาสามารถถ่อแพข้ามบึงเต่าเขียวไปได้อย่างปลอดภัย พอขึ้นฝั่งได้ก็รีบเดินทางกันต่อเพราะระยะทางจากบึงเต่าเขียวไปโป่งสางหลวงนั้นยังเหลืออีกไกลไหนจะต้องเผื่อเวลาไว้ทำนั่งห้างอีกด้วย บรรยากาศยามบ่ายร้อนระอุแห้งแล้ง และเห็นเปลวแดดเต้นระลิกเป็นตัว เส้นทางสายนั้นนำพวกเขาลัดเลาะผ่านป่าโป่งบ้างป่าทึบบ้างสลับกันไป ต้นยางใหญ่ยังคงผลิใบอ่อนสีเขียวสด ยืนท้าทายความร้อนแรงของแสงอาทิตย์อย่างอดทน แผ่กิ่งใบให้ร่มเงากับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่เบื้องล่าง ระหว่างทางพระตีได้ใช้มีดซุยบากทำเครื่องหมายไว้บนต้นไม้ริมทางไว้เป็นระยะ เพื่อว่าตอนขากลับออกมาจะได้ไม่ต้องหลงป่าไปทางอื่น ไม่นานเหล่านายพรานทั้งสามจึงเดินทางมาถึงโป่งสางหลวง ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของคนทั้งสามเวลานี้ก็คือโป่งขนาดใหญ่ที่ทอดตัวยาวไปตามร่องค้อนสันเขาไกลสุดลูกหูลูกตา ฝูงนกป่าพากันส่งเสียงร้องระงม ไก่ป่าตัวผู้ต่างตะเบงเสียงขันข่มกันอยู่คนละฟากของหุบเขา นกยุงตัวใหญ่สยายปีกบินข้ามฝั่งห้วย ส่งเสียงร้องเริงล่าในอิสระของตัวเอง พระตี จอเลและเหล่าสูต่างพากันมองหาต้นไม้ที่มีขนาดเหมาะที่จะสร้างนั่งห้าง เมื่อเลือกได้แล้วจึงพากันไปตัดไม้มาทำลูกห้างกะขนาดให้พอนั่งได้สามคนโดยที่ไม่เบียดกันมากนัก หลังจากทำนั่งห้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำพอดี ทั้งสามจึงกินอาหารเย็นกันแบบง่ายๆ วัตถุดิบก็หาได้ตามบริเวณนั้น น้ำพริกที่ห่อมาจากบ้านยังเหลืออยู่ กินกับข้าวที่หลามไว้ตอนเช้า หาเด็ดผักกูดผักหนามมาลวกจิ้มกินกับน้ำพริก เหล่าสูไปหาจับปูห้วยตัวใหญ่มาได้หลายตัว นำมาย่างไฟส่งกลิ่นหอมฉุย จอเลขุดน้ำบ่อทรายเล็กๆ รอให้น้ำใส แล้วจึงตัดกระบอกไม้ไผ่มาใส่น้ำจนเต็ม เพื่อที่จะได้นำไปดื่มแก้กระหายในระหว่างนั่งห้างในคืนนี้ เมื่อพระตีเตรียมกับข้าวเสร็จ ทั้งสามจึงจัดการกับอาหารเย็นกันอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นจึงขึ้นไปนั่งบนห้างที่ได้ขัดเอาไว้ ทั้งสามพากันกล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ช่วยประทานสัตว์ป่ามาให้ และขอให้ปกป้องคุ้มครองไม่ให้มีอาเพศเหตุการณ์ร้ายอันใดเกิดขึ้น บรรยากาศรอบโป่งยามนี้เงียบสงบ ดวงอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาไปแล้ว ท้องฟ้าส่องประกายแสงเรืองรองออกมาให้เห็นครู่หนึ่ง แล้วไม่นานความมืดก็ปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ ทั้งสามนั่งสงบนิ่งในความมืดของผืนป่า รอเวลาให้มีสัตว์ลงมากินโป่งด้านหน้า ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้หักดังกรอบแกบ พระตีใช้ไฟฉายส่องไปตามที่มาของเสียงนั้น พบว่ามีเก้งหม้อตัวใหญ่ เหยาะย่างลงมาอย่างเงียบเชียบ พระตีเตรียมประทับปืนเพื่อจะยิงเก้งตัวนั้น แต่จอเลแตะบ่าห้ามเพื่อนเอาไว้ เดี๋ยวก่อนพระตี ตอนนี้ยังไม่ดึก เก้งตัวเล็กปล่อยมันไปก่อนเถิด รอให้ดึกอีกสักหน่อย อาจจะมีกวางตัวใหญ่ลงมากินดินโป่งก็ได้ เมื่อได้ยินเพื่อนพูดดังนั้น พระตีจึงลดปืนลง ปล่อยให้เก้งตัวนั้นกินดินโป่งต่อไป เวลาผ่านไปนานหลังจากนั้นทางชายโป่งห่างจากจุดของเก้งไปไม่ไกลนักได้มีเสียงของสัตว์เท้ากีบขนาดใหญ่เดินลุยพงหญ้าหนาทึบลงมายังชายโป่ง แสงจันทร์ข้างขึ้นส่องให้เห็นว่าเจ้าของเสียงย่ำเดินนั้นก็คือกวางตัวผู้ขนาดใหญ่เท่าแม่วัว กำลังเหยาะย่างและเล็มกินดินโป่งอยู่ ไม่รอช้าคราวนี้พระตียกปืนขึ้นประทับบ่าปรับไฟฉายซึ่งแนบอยู่กับลำกล้องให้เข้าที่พร้อมกับเปิดสวิตช์กาดแสงไฟไปที่ยอดไม้และกดลำกล้องส่องมายังล่างเงาตะคุ่มของกวางตัวนั้น เสียงปืนลูกซองดังสนั่นสะท้านเหล่าภัยลูกปืนวิ่งฝ่าอากาศเจาะเข้าตรงซอกขาหน้าของกวางใหญ่ส่งให้เจ้าของร่างทรุดลงกับพื้นทันที อยู่ไหมเหล่าสูที่ประทับปืนรออยู่เอ่ยถามขึ้น จอเลรีบฉายไฟฝ่ากลุ่มควันปืนส่องไปยังร่างของกวางตัวนั้นจึงเห็นว่าตอนนี้นอนแน่นิ่งสิ้นลมหายใจไปแล้ว อยู่นอนนิ่งเลยจอเลตอบกับเพื่อนทั้งสอง เอาละพักผ่อนกันเถอะคืนนี้คงไม่มีสัตว์อะไรลงมากินโป่งแล้วละพรุ่งนี้เช้าเราค่อยลงไปจัดการชำแหละกันพตีบอกกับเพื่อนทั้งสองให้พักผ่อนเอาแรงเนื่องจากรู้ดีว่าเสียงปืนได้ทำให้ป่าแตกไปแล้วคืนนี้คงจะไม่มีสัตว์ตัวใดกล้าลงมากินดินโป่งอีก ทั้งสามจึงเอนกายพิงกับต้นมะค่าใหญ่ที่ใช้ขัดห้างนั่งกอดปืนหลับนกรอเวลาให้ถึงพรุ่งนี้เช้า แต่ไม่ทันที่พวกเขาจะได้งีบหลับพันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินฝ่าความมืดมาทางพวกเขาเมื่อเพ่งมองผ่านแสงจันทร์สลัวจึงพบว่าบัดนี้ใต้ห้างของพวกเขามีร่างของกลุ่มชายฉกรรจ์สามคนยืนอยู่ลมหอบใหญ่พัดมาพร้อมกับกลิ่นสาบสางรุนแรงแล้วหนึ่งในคนกลุ่มนั้นก็ได้กล่าวออกมาเสียงดังว่า พวกเราเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าใครอยู่บนนั้นลงมาซะดีๆเข้ามาล่าสัตว์ในป่าสงวนมีโทษผิดกฎหมายนะ ทั้งสามนายพรานตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นึกว่ากลางป่าลึกอย่างนี้จะมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าออกมาตรวจพื้นที่ทุกคนหน้าถอดสีคิดว่าคราวนี้คงต้องได้เข้าไปนอนในคุกโทษฐานยิงสัตว์ในป่าสงวนเป็นแน่ เอาไงดีพตีเหล่าสูกระซิบถามเสียงแผ่วเบา เจ้าหน้าที่ป่าไม้มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่บนนี้จอเลพูดขึ้นด้วยความสงสัย พวกมันคงได้ยินเสียงปืนเมื่อครู่กำมังถึงตามมาถูกพตีตอบเพื่อนทั้งสองคน ว่าไงล่ะจะลงมาไหมหรือว่าจะให้ยิงขึ้นไปเสียงชายคนด้านล่างพูดขึ้นมาอีก ลงมาเถิดมาคุยกันดีๆเรื่องหนักจะได้กลายเป็นเบาเสียงชายอีกคนพูดขึ้น ยิงกวางแค่ตัวเดียวโทษไม่หนักหรอกลงมาคุยกันก่อนถ้าคุยกันรู้เรื่องอาจจะไม่จับก็ได้ มันรู้ได้ยังไงวะว่าเรายิงกวางพตีเอ่ยถามเพื่อนทั้งสองก็นั่นนะสิเรายิงกวางไว้ตรงโป่งฝั่งโน้นตั้งไกลจอเลเอ่ยขึ้นข้าว่ามันชักจะยังไงยังไงแล้ววะเหล่าสูเริ่มไม่แน่ใจกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น แล้วพตีจึงตอบกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเหล่านั้นไปว่า ลงก็ได้แต่ต้องรอให้ตะวันขึ้นเสียก่อนพวกเจ้านายไม่รีบไปไหนก็ขอให้รอก่อนพวกเราอยู่บนห้างนี่หนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว ว่าจบพตีก็กาดแสงไฟฉายส่องไปยังร่างของคนทั้งสาม พบว่าเป็นชายแต่งตัวคล้ายกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเสื้อผ้ามอมแมมยืนทะมึนอยู่ในความมืดไม่มีอาวุธประจำกายไม่มีแม้กระทั่งไฟฉายที่เป็นของใช้จำเป็นในการเดินป่ายามค่ำคืน และเมื่อแสงไฟส่องไปกระทบใบหน้าก็พบว่าดวงตาของกลุ่มชายเหล่านั้นสะท้อนแสงไฟแวววาวแดงก่ำไม่ได้พวกเอ็งต้องลงมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะยิงให้ตกลงมาตายให้หมดเสียงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคนหนึ่งตะโกนขึ้นเสียงดัง จะยิงพวกเราแล้วไหนละปืนข้าไม่เห็นมีใครถือปืนเลยสักกระบอกเหล่าสูพูดกับสองสหาย แน่ใจแล้วว่ากลุ่มชายเหล่านั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าตามที่เห็นเป็นแน่ทั้งสามจึงมองหน้ากันอย่างรู้ใจแล้วจอเลจึงกล่าวขึ้นกับคนกลุ่มนั้นว่าก็ได้ก็ได้พวกข้าจะลงแล้วพวกเจ้านายช่วยมารับของจากพวกข้าหน่อยสิ จอเลพูดขึ้นพร้อมกับยื่นปืนลงไปก่อนมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคนหนึ่งรีบเดินมายืนรอรับอยู่ใต้โคนต้นไม้อย่างทันที โดยที่ไม่ทันได้มองเห็นว่าจอเลได้ยื่นส่วนของปลายกระบอกปืนลงมานิ้วสอดเข้าไปในโก่งไกพร้อมที่จะลั่นกระสุน เสียงปืนนัดนั้นดังสนั่นสถานเหล่าภัยร่างของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคนนั้นหงายหลังผึ่งไปพร้อมกับแรงกระแทกของลูกกระสุนนอนดิ้นรนอยู่กับพื้นส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่นานนักกลับส่งเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกับชันกายลุกขึ้นยืนแยกเขี้ยวขาวยาวงงตามร่างกายเริ่มปรากฏขนสีส้มสลับดำส่งเสียงร้องคำรามลั่นแล้วก็โจนหายเข้ามาในความมืดทันที ทั้งสามพรานต่างกาดแสงไฟฉายไปยังจุดที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ายืนอยู่พบว่าบัดนี้ปรากฏเป็นร่างของเสือร้ายลายพาดกรขนาดใหญ่ยืนอยู่และกำลังส่งเสียงร้องคำรามลั่น แล้ววิ่งมาตะกุยโคนต้นไม้ที่พวกเขาใช้ขัดห้างตะเกียกตะกายร่างอันใหญ่โตหมายจะขึ้นมาบนห้างให้ได้ พตีจอเลเหล่าสูเมื่อเห็นดังนั้นจึงช่วยกันระดมยิงระเบิดห่ากระสุนไปยังร่างของเสือสมิงร้ายอย่างทันทีเสียงปืนลูกซองสามกระบอกดังสลับกันถี่ยิบเสือร้ายหลบลูกกระสุนได้อย่างรวดเร็วแต่ก็มีบางลูกที่โดนเข้ากับร่างของเสือส่งให้มันล้มคว่ำหัวขมำไปตามแรงแต่ไม่นานนักมันก็ลุกขึ้นมาได้อีก แต่ในช่วงระยะเวลาที่คับขันนั้นเหล่าสูเกิดถอยหลังเหยียบลูกห้างเลื่อนหกล้มพลัดตกลงไปยังพื้นเบื้องล่างเจ้าเสือร้ายไม่รอช้ารีบกระโดดเข้ามาค่อมร่างของเขาทันทีอ้าปากกว้างหมายจะกัดกระชากคอหอยของเขาแต่เหล่าสูได้ยกปืนยันปากของเสือร้ายเอาไว้ มันใช้เล็บที่แหลมคมตะปบเข้าที่ไหล่ของเขาทำให้เกิดรอยแผลยาวไปตามแรงตบชายหนุ่มส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ทางด้านพระตีและจอเลเมื่อเห็นว่าเพื่อนพลัดตกลงจากห้างจึงรีบไต่ลงไปช่วยเหลือระดมช่วยกันใช้ด้ามปืนฟาดไปยังร่างของเสือร้ายจึงช่วยให้เหล่าสูคานหนีกรงเล็บของเสือสมิงออกมาได้ เขากระเสือกกระสนร่างกลับไปยังโคนต้นมะค่าเสือร้ายเห็นอย่างนั้นจึงรีบวิ่งตามมาหมายจะเข้าไปตะปบกัดให้ตายคากรงเล็บมันกระโจนเข้าไปอย่างลืมตัว เหล่าสูเห็นดังนั้นจึงชักมีดซุยที่เหน็บเอวอยู่ตั้งท่ารอรับแทงสวนร่างของเสือร้ายที่กระโจนเข้ามาอย่างทันที เสียงดังสวบมีดซุยในมือของเหล่าสูเสียบแทงเข้าตรงลำคอของเสือร้ายพอดีสมิงร้ายส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดมันเซถลาออกไปทางด้านข้างแล้วล้มลงดิ้นปัดๆอยู่กับพื้นหอบหายใจรวยรินไม่นานนักก็แน่นิ่งไปพร้อมกับลมหายใจเฮือกสุดท้าย พอตีกับจอเลรีบวิ่งมาดูบาดแผลของเหล่าสูพบว่าโดนกรงเล็บของสมิงร้ายตะปบเป็นรอยแผลลึกยาวตั้งแต่หัวไหล่ลงมาถึงหน้าท้องชายหนุ่มเจ็บปวดจนสลบไป พอตื่นเช้าขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ข้างกองไฟรู้สึกเจ็บแผลที่หน้าอกสำรวจดูพบว่าบาดแผลได้รับการรักษาเบื้องต้นไปบ้างแล้วมองไปรอบๆพบร่างของพระตีกำลังนั่งสับประงกอยู่ข้างๆกัน เมื่อพระตีเห็นว่าเหล่าสูฟื้นแล้วจึงเข้าไปถามอาการ เป็นยังไงบ้างเจ็บแผลอยู่ไหม เหล่าสูยันกายลุกขึ้นนั่งแล้วตอบกับเพื่อนพรานว่า เจ็บเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแล้วไอ้เสือสมิงตัวนั้นล่ะเป็นยังไงบ้าง นู่นแน่นอนยาวอยู่ตรงโคนต้นมะค่าโน่น กูยิงจนลูกปืนเกือบจะหมดกล่องเสือกไม่เป็นไรแต่ดันมาตายเพราะมีดซุยมันน่าโมโหแท้พอตีว่าพางตบเข่าของตัวเองดังตับ ทีหลังเองก็ลองสู้กับเสือด้วยมีดซุยบ้างก็ได้นะเหล่าสูแกล้งพูดประชดเพื่อน ดูจากสภาพของเองตอนนี้ข้าไม่ลองดีกว่าว่ะฮ่าฮ่าฮ่าพตีว่าแล้วก็หัวเราะลั่นพางให้เหล่าสูกั้นขำไปด้วยเพราะยังเจ็บแผล ไม่นานนักจอเลก็มาถึงพร้อมกับแบกร่างของกวางตัวใหญ่ไว้บนหลัง เมื่อทั้งสามเก็บสัมภาระและกินข้าวเช้ากันเสร็จเรียบร้อยจึงพากันเดินทางออกจากป่าตามทางเดิมที่พระตีได้ทำเครื่องหมายเอาไว้ แต่ในระหว่างนั้นตรงลำห้วยสายเล็กๆมีดงบอนป่าขึ้นรกทึบพระตีสังเกตเห็นว่าพื้นบริเวณนั้นราบเรียบเหมือนกับมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นด้วยความสงสัยเขาจึงเดินเข้าไปดูจุดนั้นใกล้ๆเมื่อไปถึงถึงกับต้องผงะหลังเพราะภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นก็คือเศษซากศพของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าสามคนที่นอนตายอยู่ในสภาพแขนขาหลุดลุ่ยเครื่องในและลำไส้ถูกกระชากออกมาเกลื่อนกลาดฝูงแมลงวันตอมไต่ยั่วเยี้ยส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วดูจากสภาพศพพบว่าทุกคนถูกเสือกัดตายและมีบางศพที่ถูกเสือกินไปบ้างแล้ว ดวงวิญญาณของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคงจะถูกเสือตัวนั้นครอบงำใช้จำแลงแปลงร่างไปหลอกล่อพรานกะเหรี่ยงในค่ำคืนที่ผ่านมา ดีที่ตอนนี้พวกเขาได้สังหารเสือสมิงตัวนั้นไปแล้วและได้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณของเหล่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ขอให้ดวงวิญญาณของพวกเจ้านายจงไปสู่สุคติเถิดพตีว่าแล้วก็เดินออกมาจากที่นั่นคิดว่าเมื่อกลับถึงบ้านจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้เขาเข้ามานำศพของผู้เสียชีวิตออกไป